สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่ใกล้หาดแม่รำพึงนะคะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ เลยอยากพาทุกคนมาดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ที่ดินตรงนี้ก็เราจะเป็นที่ดินเปล่าแบ่งขาย ซึ่งจะมีขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบรรยากาศตอนเช้าไปด้วยกัน แล้วก็เผื่อท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน นี่คือเป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะจริงๆวันนี้เรานัดผู้รับเหมาเพื่อจะมาดูแนวถนนนะคะ เพื่อจะทำแนวถนนเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ คือแนวถนนเพิ่มเติมหมายความว่าด้วยความว่าด้วยความอ่ะที่เนี่ยค่ะเป็นที่ดินแบ่งขายเนาะเนื้อที่รวมอยู่ที่ สิบเอ็ด ไร่ คราวนี้ถนนที่เข้ามายังแปลงที่แบ่งขายต่างๆอ่ะก็จะเป็นถนนตัดใหม่ที่เป็นเส้นทางเข้ามายังแปลงค่ะ เพื่อให้เดินทางสะดวก เพื่อให้การเข้าออกสะดวก แล้วก็เพื่อให้โฉนดแปลงย่อยที่เราแบ่งแต่ละแปลงอะค่ะมีถนนสาธารณะอยู่หน้าแปลงนะคะ ก็เลยมีเป็นการทำถนนใหม่เลย ต้องมีการถมถนน มีการ ปรับให้ถนนสวยงามแข็งแรงมากยิ่งขึ้นให้รถเข้าออกได้สะดวกค่ะ วันนี้ก็มาคุยกับผู้รับเหมานะคะ ช่วงที่รอผู้รับเหมาก็เลยพาทุกคนมาดูบรรยากาศไปด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินดูหมุดไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าหลักหมุดที่ดินที่เราปักไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ เรายังไม่ได้เอาเสาเขตมาลงประกบเลย ทีนี้ฝนตกนิดนึงนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเวลาที่เราลงหลักหมุดที่ดินจริงๆแล้วอะทำไมจะต้องมีเสาเขตมาลงประกบ หรือทำไมเราจะต้องมาดู แล้วก็ทำไมถึงจะต้องมีอย่างอื่นมาประกบคู่กับเสาเขตหลักหมุดที่ดินนะคะ เพราะว่าอย่างวันนี้เราพามาเดินดูเท่าที่เราเดินคร่าวๆนะคะ จะเห็นว่าหลักหมุดบางหลักเนี่ยมันมันล้มนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ ถ้ามันล้มอ่ะเราจะต้องมาแก้ไขใหม่ แต่ว่าโอเค เดี๋ยววันเสาร์อะค่ะ ก็จะมีมีเจ้าหน้าที่นอกรอบอะนะคะของของเป็นผู้ช่วยของ เจ้าหน้าที่รังวัดอะค่ะ เดี๋ยวจะมาช่วยลงหมุดที่ดินให้ลงเสาเขตอะค่ะ ก็เดี๋ยวให้เขาดูอีกทีนึงนะคะ วันนี้เลยพาทุกคนมาดูบรรยากาศโดยรอบไปดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศโดยรอบของที่ดินแบ่งขายตรงนี้ค่ะ มันมีบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาผังให้ทุกคนได้เห็นไปด้วยกันนะคะแป๊บนึงนะคะ ตรงนี้เราจะมีขนาดเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยตารางวานะคะสองร้อยตารางวาก็ด้วยความที่ เนื้อที่รวมค่อนข้างเยอะนะคะสิบเอ็ดไร่เนาะทีนี้แปลงแต่ละแปลงที่เราแบ่งอะค่ะก็เลยอาจจะมีหลักมีขนาดที่แบบ มากบ้างน้อยบ้างนะคะเพื่อให้จำนวนแปลงที่แบ่งอะค่ะมัน มันเหมาะสมกับขนาดแปลงรวมซึ่งเนี่ยค่ะก็คือขนาดแปลงที่เราแบ่งตอนนี้นะคะเราจะแบ่งอยู่เป็น มีสองร้อยตารางวาอยู่แค่สองแปลงนอกนั้นก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบ สามร้อยขึ้นไปค่ะซึ่งในแต่ละขนาดนะคะก็จะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าชอบแบบไหนค่ะราคาก็จะเป็นราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่อตารางวามีน้ำมีไฟขยายเข้ามาให้นะคะตอนนี้ก็คือเป็นที่โล่งๆอยู่เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นี่คือผังแปลงนะคะเป็นที่โล่งๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะทยอยทำทีละอย่างนะคะลูกค้าสามารถมาจองแปลงไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอโฉนดแปลงย่อยออกก็ค่อยนัดโอนวันแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นผังแปลงรวมแล้วก็เป็นแผนการรวมของเราที่เราจะทำที่นี่นะคะโดยโดยโดยที่นี่แหละค่ะเป็นผังรวมซึ่งในหน้าเพจอะค่ะเราก็จะมีโพสต์ภาพของบรรยากาศโดยรอบของแปลงนี้อยู่ตลอดนะคะแล้วก็มีผังแปลงให้ด้วยค่ะเผื่อลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าเอ๊ะอยากเห็นบรรยากาศนะคะลองเข้าไปดูในเพจได้ค่ะเราจะมีแปลงนี้ไว้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็สนใจจะเข้ามาดูก็ทักไลน์มาได้ค่ะแต่ว่าในหลังจากท้ายไลฟ์อะค่ะเราจะมีผังแปลงให้อีกทีนึงแล้วก็ใส่พิกัดนะคะแล้วก็จะทำคลิปสั้นๆให้นะคะว่าวิธีการเข้ามาที่แปลงนี้เป็นอย่างไรนะคะเผื่อท่านไหนจะแบบว่าอยากเข้ามาดูเองนะคะแต่ว่าจริงๆก็อยากมาดูด้วยกันดีกว่านะคะจะได้สอบถามกันได้ว่ามีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนอะไรยังไงค่ะจะได้สอบถามเราได้นะคะนี่ก็ เป็นผังแปลงนะคะที่เราทำให้ซึ่งตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะก็จะเป็นแปลงประมาณสองร้อยตารางวานะคะ ลมลมแรง ลมพัดเย็นๆสบายๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นที่ดินใกล้หาดแม่รำพึงนะคะก็จะได้รับลมแบบสบายๆแบบนี้แหละค่ะแต่ตรงนี้ก็จะมีข้อด้อยตรงที่แบบด้วยความเป็นที่โล่งเนาะจะไม่ค่อยมีต้นไม้จะไม่ค่อยมีร่มเงาค่ะท่านไหนที่แบบซื้อที่ดินตรงตรงของเราไปแล้วเนี่ยสองร้อยตารางวาหรือมากกว่านั้นนะคะก็จะมีพื้นที่เยอะเลยนะคะที่จะสามารถปลูกต้นไม้ทำสวนต่างๆได้เลยแล้วก็ยังสามารถทำสระว่ายน้ำได้ด้วยนะคะนี่แหละค่ะเป็นผังโดยรวมซึ่งปัจจุบันนะคะตอนนี้ทางเข้าอ่ะก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะที่ขับรถเข้ามาแล้วก็เราอ่ะทำ ขยายไฟฟ้าเข้ามาถึงตรงหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วก็เหลือเหลือขยายเข้ามายังแปลงย่อยอีกทีนึงอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขยายให้แล้วก็ประปาด้วยค่ะก็จะขยายเขตเข้ามายังแปลงย่อยแต่ละแปลงให้ทั้งหมดนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะแปลงแต่ละแปลงก็จะมีขนาดลดหลั่นกันลงมาแปลงสองร้อยจะเป็นอยู่ฝั่งนี้นะคะอยู่ฝั่งนี้ซึ่งตอนนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยค่ะก็อยู่ที่ประมาณแปลงสองร้อยตารางวาเหมือนกันด้านหลังก็ยังเป็นที่โล่งด้านหน้าของแปลงสองร้อยก็จะได้วิวภูเขาแบบนี้เลยนะคะเป็นวิวแบบธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะแม้ว่าแบบวันนี้ช่วงสายๆหน่อยก็ยังเห็นเป็นเหมือนหมอกเนาะอยู่บนเขานะคะถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับท่านไหนที่ชอบแบบความเป็นส่วนตัวชอบบรรยากาศธรรมชาติชอบที่ดินซื้อที่ดินเพื่อจะไปทำบ้านอยู่อาศัยนะคะจริงๆโซนเนี้ยเรา เราก็อยากจะเหมือนเหมือนมองแล้วอะค่ะก็จะเหมาะสำหรับหนึ่งคือผู้ที่แบบชอบอยู่บ้านอย่างเช่นวัยเกษียณอย่างเช่นคนทำงานที่สามารถ work from home หรือว่าทำงานที่บ้านได้แบบนี้ค่ะก็จะเหมาะมากๆเลยด้วยความที่จะไม่ค่อยมีความวุ่นวายของเสียงรถเสียงอะไรต่างๆนะคะจึงจะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบความเป็นส่วนตัวแล้วก็มีบรรยากาศธรรมชาติได้ยินเสียงนกเสียงลมแบบนี้ค่ะที่สำคัญนะคะตรงนี้ก็ไม่ไกลกับหาดพายุอ่าหาดแม่ลำพึงค่ะจากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งกิโลครึ่งไม่เกินสองกิโล ก็จะเป็นหาดแม่รำพึงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนจะไปที่ในตัวเมืองระยองค่ะ ก็ประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วนะคะ เรียกได้ว่าสามารถที่จะมีจุดพักผ่อนผ่อนคลาย คลายเครียดกรณีที่แบบโอเค อยู่บ้านเบื่อแล้ว อยากจะเข้าไปรับแสงสีในเมือง อยากไปรับแอร์ในห้างสรรพสินค้าที่เป็นห้างเซ็นทรัลแบบนี้ค่ะ ก็ประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วนะคะ นี่ก็เป็น บรรยากาศโดยรวมหรือว่าแบบสถานที่ใกล้เคียงของที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เผื่อท่านไหนมีคำถามก็สามารถสอบถามเรามาได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถือผังแปลงไปด้วยนะคะ โอเค โอเคค่ะ เดินไปดูไปด้วยกันเนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่โดยรวมของแปลงนี้นะคะ ซึ่ง หลักๆแล้วก็จะเอ่อหลักๆแล้วตรงนี้ก็ ก็จะเหมาะสำหรับซื้อเก็บหรือไม่ก็ซื้อทำบ้านนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือราคาดีสองบรรยากาศค่ะ ท่านไหนที่ชอบความเป็นธรรมชาติ ชอบที่จะแบบสร้างสิ่งอ่าสร้างบรรยากาศภายในให้ดูน่าอยู่ให้ดูร่มรื่นมากขึ้นนะคะ ด้วยราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่อตารางวาได้เนื้อที่แบบ เอ่อสองงาน สองร้อย ตารางวาแบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถทำประโยชน์ภายในได้เยอะเลยนะคะ ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับหมู่บ้านจัดสรรเนาะ อันนี้คือเทียบไม่เห็นภาพชัดๆอะนะคะ แต่ว่า เอ่อเพื่อแบบว่าสมมุติว่าเราซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรสักสองล้านปลายๆหรือสามล้านต้นๆแบบนี้ค่ะ เราได้เนื้อที่ห้าสิบตารางวา ซึ่งส่วนใหญ่ห้าสิบตารางวาก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยภายในใช่ไหมคะ ไม่ได้มีโซนที่สามารถปลูกต้นไม้ ไม่ได้มีโซนสำหรับทำสระว่ายน้ำหรือโซนแบบเล่นกับครอบครัวแบบนี้ค่ะ ที่เป็นบรรยากาศโล่งๆบรรยากาศธรรมชาติค่ะ แต่ว่าถ้าเราแปลงนี้นะคะ เราเห็นไหมคะ โล่งๆโปร่งสบายแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะจัดสรรพื้นที่ภายในได้เยอะเลย ทำจอดรถ ทำสวนครัว ปลูกต้นไม้ มีพื้นที่นั่งเล่นแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ รับลมธรรมชาติ รับอากาศธรรมชาติดีๆแบบนี้นะคะ พื้นที่โดยรอบนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ ยังไม่ได้มี สิ่งปลูกสร้าง หรือยังไม่ได้มีต้นไม้ใหญ่หน้าที่แบบว่าจะจะมาทำมาบดบังความเป็นธรรมชาติมากนักนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ขนาดก็จะอยู่ที่สองร้อยเริ่มต้นที่สองร้อยนะคะสองร้อยตารางวาค่ะสองร้อยตารางวาแล้วก็มีสองร้อยห้าสิบแปลงนี้เป็นแปลงท้าย เนี่ยค่ะที่เรายืนอยู่นี้คือแปลงท้ายคือสองร้อยห้าสิบตารางวานะคะ เนี่ยค่ะด้านท้ายก็จะเป็นแหล่งน้ำแบบนี้เย็นๆแบบนี้เลยค่ะเป็นเป็นบ่อน้ำแต่ก่อนแบบเอ่อเคยเคยเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็น้ำขังก็เย็นๆสบายๆแบบนี้ด้านหลังก็เป็นที่โล่งนะคะนี่คือสองร้อยห้าสิบตารางวาเป็นแปลงท้ายนะคะก็นี่เลยได้ ได้ความเย็นจากน้ำแล้วก็ได้รับลมจากหาดแม่รำพึงแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าแปลงท้ายของเราที่เราทำตรงนี้ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือแนวถนนน่ะ เราตัดมาถึงแปลงท้ายเลย เราตัดมาถึงแปลงด้านท้ายนั่นหมายความว่า ท่านไหนที่เลือกแปลงสองร้อยห้าสิบแล้วก็แปลงสองไร่ด้านหลังอะค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะได้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ถนนที่สามารถที่จะจอดรถ สามารถที่จะแบบอ่า มีเพื่อนบ้านมาหาหรือว่ามีมีญาติมาอย่างเงี้ยค่ะ เราจอดรถหน้าบ้านก็ไม่น่าเกลียดนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า ถัดจากถนนก็เป็นพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งไม่มีคนสัญจรไปมาแน่นอน ดังนั้นอ่ะเราเราได้ประโยชน์จากหน้าบ้าน เราได้ประโยชน์จากถนนหน้าบ้านได้นะคะ อันนี้เป็นเป็นสิ่งเป็นข้อดีเพิ่มเติมนะคะ เป็นข้อดีเพิ่มเติมอย่างเช่นเนี่ยค่ะ แปลงท้ายเดี๋ยวเราให้ดูผังไปด้วยนะคะ แปลงท้ายเห็นไหมคะ นี่คือแปลงท้ายตรงตรงนิ้วโป้งตรงนี้ค่ะ ตรงนิ้วชี้ตรงนี้แปลงท้ายนะคะสองร้อยห้าสิบก็คือเราตัดถนนมาถึงสุด สุดแนวแปลงเลยอะค่ะ ดังนั้นพื้นที่ด้านหน้าแปลงของสองร้อยห้าสิบกับสองไร่ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะ ทำประโยชน์ของเราได้นะคะ ใช้เป็นที่จอดรถแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นข้อดีอีกแบบนึงนะคะ ของแปลงท้าย แต่ว่าบางท่านอ่ะในในบางแปลงนะคะสำหรับแปลงท้ายบางคนอาจจะบอกว่าเออมันอยู่ซอยตันมันไปไหนมันเข้าออกทางเดียว มันจะลำบากแบบนี้ค่ะ บางคนอาจจะมีความเห็นแบบนั้น แต่สำหรับทำบ้านอยู่อาศัยหรือท่านไหนที่ชอบความเป็นส่วนตัวค่ะ บ้านหลังท้ายก็จะเป็นบ้านที่สงบที่สุดนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือไม่ได้มีคนอื่นมาผ่านหน้าบ้านเราเนาะเราก็สามารถอยู่ข้างในแล้วก็สบายๆเลยนะคะ นี่เป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะเนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรวมของที่ดินแปลงนี้ นะคะ ราคาเริ่มต้น ราคาเริ่มต้นก็คือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ตอนนี้เราหมดโปรสำหรับแปลงสองร้อยแล้วที่เป็น แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เราหมดโปรไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วนะคะ ต่อตารางวาเนาะ ตอนนี้ก็จะรอแค่ เดี๋ยวเราทำแนวถนนเพิ่ม เราขยาย เราขยายเสาไฟฟ้าเข้ามา ซึ่งเราทำให้อยู่แล้วนะคะ ทำให้อยู่แล้ว รอแค่แบบหนึ่งก็คือความพร้อมของโฉนดเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไปขอ ขยายไฟฟ้าประปาค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะถามว่าเออโฉนดมีกี่ฉบับ ตรงนี้มีกี่แปลงแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ออกแบบ เพื่อให้ออกแบบระยะของ ท่อประปาระยะของเสาไฟฟ้าได้อย่างแม่นยำนะคะ ทีนี้ก็เลยเนี่ยค่ะ พอมาลงหมุด ที่ดินเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะเป็น สเต็ปถัดไปหรือขั้นตอนถัดไปของเราก็เรื่องขยายไฟฟ้าประปาเข้ามานะคะ แต่ณตอนนี้ค่ะด้วยผังแปลงเนี่ยเรียบร้อยแล้วด้วยขนาดแปลงเรียบร้อยแล้ว รอลูกค้ามาจองอย่างเดียวค่ะ ท่านไหนที่แบบชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็จองได้เลยนะคะ เปิดจองเลยค่ะ แล้วก็โอนกันอีกทีก็คือตอนที่ โฉนดแปลงย่อยออกมานะคะอันนี้คือปลอดภัยทั้งสองทางลูกค้าไม่ต้องมีความกังวลเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีความกังวลเลยเพราะว่ายื่นแบ่งแยกรอโฉนดเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศโดยรวม สำหรับตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ วัดช่นนะคะวัดช้างชนเนี่ยค่ะแต่ว่าคำว่าใกล้ของเราเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเดินไปได้นะคะอาจจะต้องแบบว่าขับรถไปหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้ค่ะคำว่าใกล้ของเราเนี่ยก็อยู่ในรัศมีประมาณ หนึ่งหรือสองกิโลเมตรแบบนี้แหละค่ะแต่พื้นที่ที่ดินจริงๆไม่ได้ติดนะคะมีอีกหลายแปลงกว่าจะไปถึงวัดช้างชนแล้วก็แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือต้องต้องอ้อมอะค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้มีเส้นทางตรงเข้าไปนะคะ อีกสถานที่หนึ่งที่ใกล้กับตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนนะคะร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนก็จะใกล้กับตรงนี้ซึ่งเป็นดั้งเดิมเขามีปลูกต้นมะพร้าวเนาะแล้วก็มาปรับเป็นโฮมสเตย์ข้างในแล้วมีร้านอาหารมีคาเฟ่ข้างในแบบนี้ค่ะเราก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่มีชื่อในในโซนนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่ใกล้ๆกันก็เนี่ยค่ะเห็นไกลๆนั้นก็จะเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะคะที่เริ่มที่จะเข้าคืบคลานเข้ามาเนาะโครงการนี้ก็หลายหลังเหมือนกันนะคะ พื้นที่หลายไร่ค่ะเกือบน่าจะสามสิบกว่าไร่นะคะแล้วก็ใกล้เคียงอะค่ะเท่าที่เราทราบมาก็เริ่มมีโครงการบ้านจัดสรรนักพัฒนาที่ทำโครงการบ้านจัดสรรนะคะเริ่มมาซื้อเพื่อจะแบบ ทำเป็นโครงการแล้วนะคะก็เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่แบบบ้านเรือนยังไม่หนาแน่นมากนักแล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่เจ้าของดั้งเดิมก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณเอ่อสี่ไร่ห้าไร่หรือบางบางเจ้าก็สิบกว่าไร่แบบนี้แหละค่ะก็เลยเหมาะสำหรับที่จะแบบเออขึ้นโครงการนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้บรรยากาศโดยรวมเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะภูเขาอยู่ฝั่งนี้แปลงที่เป็นสองร้อยที่เป็นสองร้อยห้าสิบที่เป็นสามร้อยค่ะก็จะหันหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกนะคะก็จะมองเห็นภูเขาแบบนี้เลยนะคะส่วนทิศที่เป็นทะเล ถ้าเกิดหันหน้าออกหน้าแปลงค่ะก็จะอยู่ทิศด้านขวานะคะที่ตึกสูงๆขาวๆไกลๆนั่นแหละค่ะก็คือเป็นเป็นตึกคอนโดที่อยู่ริมหาดแม่ลำพึงนะคะแต่ตรงนี้ไปก็ไม่เกินสองกิโลเมตรนะคะก็จะถึงหาดแม่ลำพึงนะคะ ดังนั้นก็จะเหมาะสำหรับท่านไหนที่แบบชอบชอบทะเลเนาะคือสามารถไปทะเลได้ได้ทั้งวันแบบนี้ค่ะ ช่วงกลางวันร้อนก็กลับมาพักที่บ้านตอนเย็นก็ออกไปทะเลใหม่แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นข้อดีของที่ดินแถวนี้นะคะแล้วก็อีกมุมนึงของข้อดีที่ดินใกล้ทะเลก็คือสามารถจะพัฒนาเป็นทั้งที่พักอาศัยของเราเองแล้วก็ทำให้เช่านะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว ที่พักที่อยู่ใกล้ริมทะเลจริงๆที่เดินลงทะเลจริงๆบางทีอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดบ้างในเรื่องของ ที่จอดรถในเรื่องของความเป็นส่วนตัวแบบนี้แหละค่ะแต่พอเรา เถิบไกลเข้ามาหน่อยก็จะเลยจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆที่มีกิจกรรมร่วมกันหลายๆอันหรือบางทีลูกค้าจากต่างชาติต้องการมาพักอาศัยเป็นเดือนแบบนี้แหละค่ะโซนเหล่านี้ก็จะเป็นโซนที่เหมาะมากๆเลยที่จะทำบ้านพักให้เช่าแบบนั้นนะคะ มีบรรยากาศโดยรวมเป็นแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งค่ะที่ที่อยากให้แบบหลายๆท่านนะคะที่ เป็นผู้เริ่มต้นซื้อที่ดินหรือท่านไหนที่ซื้ออยู่แล้วซื้อบ่อยๆอยู่แล้วอะค่ะก็ความคุ้มค่าก็คือเรื่องราคาความคุ้มค่าอีกอันนึงก็คือเป็นพื้นที่เปิดใหม่สำหรับท่านไหนที่แบบว่ามองหาที่ดินทำบ้านนะคะความคุ้มค่าอีกอันนึงก็คือเรื่องราคาเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าพอเป็นราคาที่ดีแล้วอะเราก็จะมีงบในการที่เราจะไปตกแต่ง ไปเลือกวัสดุที่จะทำบ้านเนี่ยได้ได้มากขึ้นนะคะ เรื่องที่ดินให้เราเป็นคนจัดการให้แต่ว่าเรื่องออกแบบก่อสร้างอ่ะลูกค้าก็ไปออกแบบเพิ่มเติมได้ค่ะ จะได้มีงบเยอะๆนะคะด้วยราคาที่ดินอ่ะมีราคาที่แบบดีมากๆค่ะ นี่เราพามาดูหลักหมุดนะคะนี่ค่ะ หลักหมุดที่เราลงไปวันก่อนเนาะ เห็นไหมคะ นี่คือ ข้อเสียเนาะ ข้อเสียแล้วกันใช่ไหมคะของการที่แบบว่าเราอ่ะไม่ได้เอาเสาเขตมาประกบจริงๆแล้วอาจจะทุกคนอาจจะมองว่าเอ๊ะอันนี้มันทำไมมันหักอาจจะเกิดจากส่วนหนึ่งนะคะด้วยความที่มีสัตว์เลี้ยงเนาะอาจจะมาสะดุดหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะทำให้เนี่ยมันหักไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เราก็จะให้แบบ เออผู้รับเหมาอะค่ะเดี๋ยวมาลงเสาเขตเพิ่มอีกทีนึงนะคะตรงนี้ไม่เป็นไรอันนี้แค่พามาดูเฉยๆว่าเราเจอแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะเอาเสาเขตมาลงแล้วค่ะเพื่อให้แบบ ให้เห็นชัดเจนมากกว่านี้นะคะ โอเค นี่ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวมของที่ดินแปลงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปถึง แนวถนนเนาะว่าถนนเป็นอย่างไรนะคะถนนเข้ามาเป็นถนนแปดเมตรนะคะเราเราเปิดถนนเข้ามาให้แล้วก็ ทำถนนลงดินลูกรังมาแล้วนะคะรถสามารถเข้าออกได้สะดวก แม้เข้ามาในแปลงค่ะรถก็เข้ามาได้สะดวกเหมือนกันนะคะไม่ติดขัดอะไร ค่ะเพราะว่าดินที่ลงอะค่ะก็จะเป็นดินประมาณนี้ จริงๆเป็นดินดีนะคะที่แบบสามารถจะแบบปลูกปลูกพืชผักต่างๆได้เลยเนาะ อันนี้เสาเขตอีกต้นหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะสีแดงอืมนี่ก็เป็นพื้นที่โดยรวมเนาะ โอเค ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวพาเดินไปอีกทีนึงนะคะ นี่ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบนี้ จริงๆ จริงๆทางเข้าอ่ะก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีทางเข้าที่เป็นทางส่วนบุคคล เข้ามาได้อีกทางหนึ่งแต่ตอนนี้พอเราเปิดเส้นทางใหม่อะค่ะ พอเราเปิดเป็นสาธารณะก็จะเริ่มมี เราก็จะสามารถแบบเข้าออกได้สองเส้นทาง จะมีเส้นทางเชื่อมไปยังบ้านเพ ตลาดบ้านเพ เชื่อมไปที่วัดช้างชน เชื่อมไปที่หาดแม่รำพึงได้หลายเส้นทางเลยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเป็นอีกมุมหนึ่งที่เรามอง หาเอ่อมองมองมูลค่ามองคุณค่าให้กับลูกค้าที่มาซื้อที่กับเรานะคะ ว่าอนาคตแปลงนี้มันจะเจริญไปด้านไหน อนาคตอ่ะมันจะเพิ่มมูลค่าไปด้านไหนได้บ้างนะคะ นี่เป็นหลักหมุดอีกอันหนึ่ง <laughs> พามาเดินดูไปด้วยกันค่ะ ให้เห็นนะคะว่าเออ เวลาที่เขาลงหมุดอะค่ะเขาแบบไม่ค่อยลงลึกเนาะเราจำเป็นจะต้องเอาเสาเขตอะมาลงเพิ่มนะคะ นี่ค่ะเป็นแนวถนนที่เราตัดใหม่เข้ามานะคะ นี่ ตรงเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายก็คืออยู่หน้าแปลงพอดี เดี๋ยวเราก็จะขยายเข้ามานะคะ เพราะว่าเรามีแนวถนนมีหลักหมุดแล้วเรียบร้อย เราเวลาเราลงอะค่ะลงเสา เสาไฟฟ้าหรือท่อประปาค่ะ จะได้ไม่ไปกินพื้นที่ ที่อยู่ในโฉนดนะคะ จะได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นถนนอย่างเดียวเนาะ นะคะ เนี่ยค่ะแนวถนนที่เข้ามาถึง ก็จะเป็นถนนกว้าง แปด เมตรนะคะ แต่ว่าก็เป็นดินลูกรังเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวม แปลงนี้จะตรงที่เรายืนอยู่แปลงนี้จะสามร้อย สามร้อยสามตารางวานะคะ เป็นแปลงมุมฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลง หนึ่งไร่กับเก้าตารางวาฝั่งนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแปลงมุมเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะใกล้กับทางเข้าแล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นบ้านเพื่อนบ้านรอบๆเนี่ยค่ะ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เลยทำให้แบบลูกค้าสามารถเลือกแปลงได้เลยนะคะ ตามผังที่เราให้ค่ะ ถนนเข้ามาก็แบบนี้รถเข้ามาได้สะดวกค่ะ แล้วก็นี่เป็นพื้นที่โดยรวมนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นสามร้อยเนี่ย ดินจะแน่นแล้วนะคะ เพราะว่าเราเริ่มถมตั้งแต่แปลงฝั่งนี้ค่ะ เริ่มถมปีที่แล้วเนาะก็จะ โดนฝนช่วงหน้าฝนปีที่แล้วไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ดินก็จะเริ่มแน่นเซ็ตตัวแล้วระดับหนึ่ง ส่วนฝั่งนี้ที่เป็นฝั่งสองไร่อะค่ะ อาจจะแบบรอเซ็ตตัวระยะหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่า เราถมเราเราถมช่วง ช่วงหน้าฝนพอดี บางช่วงอาจจะบางช่วงของที่ที่เราถมอะค่ะ ก็จะยังไม่โดนฝนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเจอฝนรอบนี้อาจจะแบบยุบลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ นี่ก็คือเป็นพื้นที่จริงๆที่เป็นแบบนั้น แล้วก็เป็นเรื่องราวของที่ดินแปลงนี้ที่เราเล่าให้ฟังนะคะ เผื่อท่านไหนแบบมาเห็นแล้วจะได้แบบ เอ๊ะดินมันแน่นหรือยังแบบนี้ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ฝั่งสองร้อยเนี่ยจะแน่นแล้ว แต่ฝั่งสองไร่เนี่ย จะต้องแบบ ยังไม่แน่นมากนะคะ แต่สามารถลงสิ่งปลูกสร้างได้นะคะ เพราะว่าแม้ว่า เราถมไป ยังไม่ถึงปีเนาะ แต่ว่าเวลาที่เราทำสิ่งปลูกสร้างใดๆอ่ะ เชื่อได้เลยค่ะว่าทุกคนต้องแบบ ทำฐานให้แน่นมากกว่าเดิมเนาะ ค่ะ นี่นะคะเป็นพื้นที่โดยรวม แล้วก็นี่นะคะ พื้นที่ข้างเคียงฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้เป็นที่โล่งๆที่แบบนี้แล้วค่ะ นี่ มีเลี้ยงสัตว์มีสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะคะ โอเค ค่ะ เผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเปล่านะคะ ก็ฝากแปลงนี้ไปด้วยค่ะ ที่ที่ดินแบ่งขายที่อยู่ใกล้หาดแม่รำพึงนะคะ อยู่ใกล้หาดแม่รำพึง ขนาดเริ่มต้นที่ สองร้อย ตารางวาค่ะ ราคาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่อตารางวานะคะ เป็นโฉนดค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้น ขั้นรอโฉนดแปลงย่อยนะคะ เพราะว่ามันลงหมุดแล้วก็เดี๋ยวรอ รอโฉนดแปลงย่อยออกมาก็สามารถ โอนสิทธิ์กรรมสิทธิ์ได้แล้วนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ด้วยความที่ขนาดแปลงอ่ะชัดเจนแล้วนะคะ เป็นขนาดตามที่เราให้ ดังนั้นก็คือลูกค้าสามารถจองได้เลยชอบแปลงไหนมาจองแปลงนั้นนะคะ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวรอวันที่แบบโฉนดออก เราก็สามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินระยองได้เลยนะคะ ที่ดินแบ่งขายที่อยู่ใกล้หาดแม่รำพึงค่ะ มีขนาดเริ่มต้น สองร้อย ตารางวานะคะ แล้วก็ ถนนหน้าแปลงก็เป็นถนนกว้างที่ แปด เมตร ขยายไฟฟ้าขยายประปาเข้ามาให้ สิ่งที่ลูกค้าได้จากแปลงนี้ไปหนึ่งคือราคาแน่นอนค่ะ ราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด สองก็คือในทำเลที่เป็นธรรมชาติ ในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะคะ สามารถจะทำบ้านพักอาศัย สามารถ ทำบ้านเช่า บ้านพูลวิลล่าแบบนี้ค่ะ สถานที่ใกล้เคียงตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อน มีวัดช้างชน มีหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะไปที่ตลาดวัดในไร่ จะไปที่ตลาดบ้านเพก็ประมาณไม่ถึงสิบนาที จะไปที่หาดแม่รำพึงก็ประมาณสักสองหรือสามนาทีประมาณนี้ค่ะ ก็ถึงแล้ว หรือจะเข้าไปสัมผัสแสงสีในตัวเมืองระยองในห้างเซ็นทรัลนะคะ ก็จะประมาณสักสิบห้านาทีก็ถึงแล้วนะคะสำหรับพื้นที่สำหรับพิกัดในที่ดินแปลงนี้จากตรงนี้ไปค่ะ ก็ฝากไปด้วยค่ะ สนใจแปลงไหนติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ที่ดินแบ่งขายสวยๆที่ใกล้หาดแม่รำพึงค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ สนใจแปลงนี้ติดต่อเราได้ค่ะ หรือว่า อยากจะมีต่อรองหรืออยากจะลองดูเงื่อนไขต่างๆ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรในหน้าเพจได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ